สร้างเงินแปดหลักด้วยสามหลักการนี้ นี่เป็นสิ่งที่ครูเคที่ทำมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ ประสบความสำเร็จได้เงินแปดหลักตอนนี้จะไปเก้าหลักแล้วนะแบบชิวๆง่ายๆแล้วก็ครูก็เอาหลักการนี้ไปสอนลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดครูด้วยแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จเยอะมากเลยแล้วก็หลักการนี้นะคะเป็นหลักการที่คนสำเร็จระดับโลกใช้กันและถ้าคุณใช้คุณก็สำเร็จแบบง่ายๆด้วยเช่นกันนะแล้ววันนี้จะบอกให้ด้วยก็คือข้อที่หนึ่งนะ ถ้าคุณอยากทำเงินแบบง่ายๆจะเอากี่หลักก็ได้เจ็ดหลักแปดหลักสิ่งสำคัญคือคุณต้องใช้ความสุขนำทางตัวเลขความสุขคือยังไงหลายคนคิดว่ามาจากการที่เขาได้ยอดเงินในบัญชีธนาคารหรือว่าประสบความสำเร็จทางธุรกิจได้เงินร้อยล้านพันล้านแล้วเขาถึงจะมีความสุขแต่นั่นเป็นคีย์ที่คนสำเร็จระดับโลกเขาไม่ใช้กันคีย์ที่คนสำเร็จระดับโลกเขาใช้กันคือเขาใช้ชีวิตให้มีความสุขก่อนเงินเจ็ดหลักแปดหลักเก้าหลักมันเป็นเป้าประสงค์ในใจของคุณว่านั่นแหละคุณจะไปทิศทางนั้นแต่ในระหว่างที่คุณเดินทางไปอะค่ะคุณก็ใช้ชีวิตให้เป็นอิสระเลยอย่าไปยึดติดกับว่าฉันต้องสำเร็จก่อนฉันถึงจะมีความสุขถ้าคุณรอแต่จะให้คุณสำเร็จแล้วค่อยมีความสุขคุณจะไม่เคยมีความสุขได้เลยในชีวิตและถ้าคุณไม่มีความสุขครูบอกเลยว่าเงินก็จะไม่มาเจ็ดหลักแปดหลักก็จะไม่เข้ามาหาคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ชีวิตแบบครูที่ตอนนี้ครูมาปั่นเรือเป็ดทุกคนดูบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศก็ชิล บรรยากาศดีมาก เนี่ย เนี่ยคือความสุข เราไม่จำเป็นต้องมีเงินพันล้านก่อนเราค่อยมาทำให้ตัวเองมีความสุขแบบนี้ได้นะคะคุณอาจจะไม่ได้ใช้ความสุขรูปแบบแบบเดียวกันกับครูที่ก็ได้แต่ในระหว่างทางคุณชอบอะไร คุณอยากทำอะไรในชีวิตของคุณ ลองเอาสิ่งนั้นนะคะมันเป็นตัวนำทางของเรา ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตงานอดิเรกอะไรก็ตามนะคะที่คุณชอบนะคะ เอาสิ่งนั้นนะคะมาเป็นเครื่องมือในการนำทางคุณให้คุณไปไปสู่เป้าหมายได้ถ้าคุณมีความสุขครูบอกเลยยังไงมันก็ง่ายเอาสภาวะใจของเราให้มันโล่งไว้ก่อน อย่าไปเคร่งเครียดกับการหาเงินเยอะ ใช้ชีวิตให้มันชิลๆค่ะ ใช้ให้มันสนุกจะได้ไม่ต้องเสียดายระหว่างทางแล้วเป้าหมายของคุณนะคะจากที่มันไกลมากๆมันจะสั้นลง เนาะลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้อย่างที่สองก็คือถ้าคุณอยากได้เงินเจ็ดหลักแปดหลักคุณต้องสร้างคุณค่าให้กับผู้คนเงินเนี่ยจะมาหาคนที่รู้จักสร้างคุณค่าให้กับผู้คนต่อ คุณลองดูว่าคุณสามารถทำอะไรเพื่อที่จะช่วยคนได้บ้างนะ ลองเอาสิ่งที่เราถนัดอะค่ะมาส่งมอบคุณค่ามาสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนอย่างที่ครูเอที่ทำอยู่นะคะครูช่วยผู้หญิง ให้ปลดล็อกศักยภาพของตนเองทำให้เขามีความสุขมากขึ้นทำให้เขามั่นใจในตัวเองมากขึ้นทำให้เขาเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นทุกๆคอนเทนต์ที่ครูสร้างนะคะถึงแม้ว่าตอนครูจะไม่ดังก็ตามแต่คอนเทนต์หรือโพสต์ของครูแต่ละโพสต์นะคะมันจะสื่อไปถึงเรื่องของการสร้างคุณค่าให้กับผู้คนที่ผ่านเข้ามาในเพจของครู แล้วทุกวันนี้นะคะสิ่งที่ครูสร้างไว้ค่ะ มันก็ส่งมอบไปถึงผู้หญิงอีกหลายๆคนเลยนะคะที่เขาต้องการยกระดับนะคะทั้งจิตใจให้เขาเติบโตขึ้นเพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเราให้คุณค่าคนมากเท่าไหร่ค่ะเงินก็จะยิ่งหลั่งไหลเข้ามาหาเราได้มากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไล่ล่าเลยนะคะครูได้เงินจากสิ่งนี้ค่ะเนาะอ่ะอย่างต่อไปข้อที่สามนะคะคุณจะต้อง รู้จักการสร้างสินค้านะคะ การสร้างสินค้าเนี่ยแน่นอนมันจะต้องมาจากความสุขนะ มันจะต้องมาจากคุณค่าด้วยนะคะ ถ้าสินค้าของคุณไม่ทำให้คุณมีความสุข และถ้าสินค้านั้นไม่สามารถสร้างคุณค่าให้กับผู้คนได้ไม่มีประโยชน์อย่าทำนะคะ อะไรที่ทำให้คนไม่ดีขึ้น อะไรที่ทำให้คนแย่ลงอย่างเช่น การขายน้ำตาลแล้วทำให้คนอ้วนหรือเป็นโรคอะไรพวกนี้ไม่ได้สร้างคุณค่า แล้วคุณก็ไม่มีความสุขในการทำด้วยถึงแม้ว่าคุณจะรวยถึงจะได้เงินเยอะ มันไม่เติมเต็มในหัวใจเนาะเพราะฉะนั้น สินค้าเนี่ยค่ะจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้เงินเพิ่มพูนในกระเป๋าเรามากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าครูกำลังจะบอกพวกเราว่าสินค้าสินค้านั้นนะคะ มันจะต้อง leverage ด้วยสร้างคุณค่าด้วยแล้วก็ leverage ทำให้คุณเพิ่มเงินในกระเป๋าได้ง่ายด้วยนะคะ สินค้าที่ทำให้ครูรวยก็คือสินค้าดิจิทัลเนี่ย digital product ก็คือสินค้าที่ไม่มี รูปแบบทางกายภาพของครูเป็นสินค้าออนไลน์ ขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมด ไม่ได้มีผลิตสินค้า ไม่มีสต็อกสินค้า ไม่มีคลัง ไม่ต้องปวดหัวในการดูแลจัดการคลัง แล้วก็ เวลาจัดส่งก็จะไม่ต้องมีพนักงานแพ็คอะ <laughs> คือต้นทุนน้อยมาก แล้วเนี่ยมันทำให้ครูที่ชิลไปไหนมาไหนได้สบายๆ โดยที่ไม่ต้องมานั่งควบคุมนะ ไม่ต้องลงทุนก่อน ขายก่อนแล้วค่อยลงทุนนะของครูที่ขายก่อนแล้วค่อยลงทุน เวลาที่ครูมียอดมีออเดอร์ค่ะครูถึงค่อยผลิตสินค้ามา และนั่นแหละค่ะมันทำให้ครูที่ไม่เคยขาดทุนเลย และมันทำให้ครูได้ได้เจ็ดหลักแปดหลักแบบได้ง่าย ๆ ในแต่ละเดือนนะ อ่ะสินค้า digital product คืออะไรบ้าง digital product คือสินค้าที่ไม่ได้จับต้องได้ทางกายภาพ แล้วเป็นสินค้าที่ผลิตหนึ่งครั้งทำตังค์ได้ตลอดเลย ยกตัวอย่างเช่นคอร์สออนไลน์ อีบุ๊ก audio book พวกนี้นะคะ หนังสือพวกนี้ค่ะ แต่ว่าหนังสือที่เป็นรูปเล่มก็ต้องมีการจัดส่งบ้างนะ แต่ว่า คุณสามารถที่จะจัดส่งเป็นรูปแบบอีบุ๊กได้ตอนนี้นะอีบุ๊กก็จะส่งได้ทั่วประเทศเลย ส่งเป็นไฟล์ผ่านอิเล็กทรอนิกส์ไปได้เลยนะคะ โอ้ยเหนื่อยเหมือนกัน <laughs> หอบ
หอบ
อ่ะ
ชิวๆหอบ cardio
และ แล้วแล้วหลายคนก็สงสัยว่าอ่ะแล้วจะสร้าง digital product ได้ยังไง สร้างจากอะไรอ่าถ้าใครสงสัยว่าการสร้างรูปแบบ digital product ทำยังไงก็มาเรียนรู้ได้คุยที่สอนแบบ private coaching นะคะ สอนให้คุณสามารถ สร้างตัวตนบนออนไลน์ สอนให้คุณสร้างสินค้าเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องมีต้นทุนสูง คุณมีต้นทุนศูนย์บาทคุณก็สามารถสร้าง product ได้แล้วก็ขายได้เลย สอนให้คุณขายได้ สอนให้คุณสร้างตัวตนบนออนไลน์เพื่อขายสินค้าของคุณได้ ถ้าคุณมีสินค้าของคุณนะคะ คุณก็จะต่อยอดธุรกิจและก็สินค้าของคุณให้เติบโตและขายดีด้วย ถ้าใครอยากจะมาเรียนรู้นะคะ รูปแบบการทำธุรกิจแบบออนไลน์ รูปแบบของการสร้าง personal branding ตั้งแต่เริ่มต้นเลยมือใหม่เลย ยังไม่มีสินค้ายังทำอะไรไม่เป็น ยังออกกล้องไม่เป็น ยังทำวิดีโอไม่เป็น มาเรียนรู้กันได้นะคะคุยที่รับ private coaching มีทั้งรูปแบบ private coaching แล้วก็แบบกลุ่มด้วยนะคะ private coaching ก็คือหนึ่งต่อหนึ่งเราก็จะ ดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะคะ แบบครูเคที่กับคุณสองคนเลย จับจุดทุกประเด็นนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นจับมือทำ ตั้งแต่ยังทำอะไรไม่เป็นจนสามารถขายได้ขายเก่งเลย Personal Coaching one on one ตอนนี้นะ ราคาปกติมันอยู่ที่ สามแสน กว่าบาท ตอนนี้ครูที่ให้ในวิดีโอนี้เท่านั้นนะคะ เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เป็นกลุ่มก็จะราคาพิเศษ เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ราคาคุ้มมาก ใครสนใจนะคะ ทักทีมงานด่วนที่ช่องทางนี้เลย ไลน์ แอด แอท เค อาร์ ยู เค เอ ที เอช วาย เดือนธันวานี้นะคะ รีบด่วนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย